มาอัดละ
สวัสดีนะ
พร้อม เช็คอินให้หมวยวันที่
ไหน
สวัสดีครับ
1 สิงหา
สวัสดีครับ
แต่วันแม่แหละ ก็เหงาเหงาอยู่วันแม่
สวัสดีครับเจอกับรายการ
เหมาเหาพ่อมึงหรือว่าหมาไปไกลไป
อะไรวะ Nick Indy Cash Gaming
อ้าวเฮ้ย
ถูกต้องถูกต้อง
ทำไมตายกันเร็วจังอะ
วันนี้เราจะมารีวิว
มีโปรดิวเซอร์ตัวหลักของเราก็มี
เฮ้ยทำไมตายกันเร็ว
วันนี้เรา
อะไรอะ
จังอะครับแพ้
จะมารีวิวโหมด
โคงกระจอกอะ
แดดเหรอ
ซ่อนหานะครับเป็นโหมดที่ก๊อปเกมอื่นมานะครับ
อืม
เราก็อยู่กับ
อย่าจะ
ก็ว่าไป
หนีเฮียเลยอะกูแค่ไปตั้งหลักไอ้สัตว์
องค์ชายกบนะครับว่าที่สไปของไอ้น้องไอเขา แล้วก็
สะใภ้พ่อมึงอะพูดได้ถูกดิวะ
ไอ้ตี หนึ่งตัวนะครับไอ้ตีหนึ่งตัว
เปล่าครับผม
แล้วถ้า
แล้วก็
คุยอะ
ตีสองตัว
มีไอ้ <laughs> ตีสองตัวก็เป็นตี
ผม
คู่ตีคู่
อ้าว
ชุดเลย
เอ้ยถ้าสามตัวถ้าสามตัว
ท่านสุดเลย
ไอ้เฮียบ้านกูอะ
แล้วกูก็ ตีแฝด
ไอ้โคตรหิต
สามตัว
ไงล่ะ
แฮตทริกดิวะไอ้
โคตรหิต
เอาแฮตทริก
ไปตามทาง
เหี้ย
แล้วก็ไม่บอก
ของแนน
โอ้แต่ถ้าโหลนึงอะ
เออ
400
โอ้เกิดมาเป็นนี่เลยเป็นโอ่งเลยโอ้โหตายแล้วกู
ถ้า 15ตัวยังไงถ้า15ตัว
immortal สิครับ15ตัว
อืม
อมตะหิต
ตอนแรกผมก็ไม่ไม่หรอกโดนเล้าหรือ
เอา เฮ้ยเดี๋ยวเอาเจเพื่อน
ผมมันคนจนครับเพิ่ง
ไม่ตีเลยเหรอ
ว่าไงครับ
เล่นเกมได้2 วันเอง
ไอ้บอยมึงบ่นอะไรของมึงนักหนาเนี่ย
ว่าไงครับ ว่าไงว่าไง
มันต้องการอะไรไว้บอย
เป็นคุยเยสไอ้จัด
ว่าไงครับ
มีมาเถียงเลย
มีอะไร
มีไม้แล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มัน
จะครับ
เฉายังไง
ห้าวจริงๆเลย
มีอะไรจะครับ
ไอ้กูบักว่ะ
คู่ใหม่ของเรานาลีนะขโยตม
ขโยโต
ไอ้ยัง
ขยมตอมึงไม่ผัดผวนผลให้กูเลย
ปั๊มเฮียยศ 104สัตว์
เฮ้ยกูได้เป็นเก้าอี้สองรอบอ่ะเฮ้ยกำไรเนี่ยรอบเนี้ย
กำอะไรล่ะกูไม่รู้
โกงคุย
กำ
มึงกำอะไรมึงก็บอกมาดิไอ้เหี้ย
จริงเหรอครับ
เฮ้ย
กำสดไอ้นะ
เออสัตว์
กำตดหน้าเองสิ
กำไร
กำขี้ดีกว่ากำตีว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เจ็บหัดเพื่อนกูเจ็บพูดงี้
ไอ้เหี้ยง่อยพูดตรงเลยสัตว์
คุยอะไร
พูดงี้ก็ตรงกันไป
ไอ้เหี้ยปั๊มไอ้สัตว์
เฮ้ยของมาเร็ว
มึงก็ปั๊มมาสัตว์ อ๋อตอนนี้มีไอ้
<laughs>
อีกคนหนึ่งก็คือซันฮันเตอร์นะครับเทพฟีฟ่าของเรา
เทปเติม
รอพ่อมึงเหรอ
เทปฟู
บอสน
ๆรอจนเปื่อยแล้วเนี่ย
ต้องด่ากระตุ้นนี่
โอ้
ไอ้นายถ้านายรอไม่ไหวนายก็ไปบวชเด้อผม
อยู่ดี ได้ ACE เฉยเลย
บวชทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
มีบวชด้วยเล่นเกมมีบวชด้วยดูดิสมองอารมณ์อะไรแม่งไม่มีแล้ว
ต้องให้กด L ด่า
เฮ้ยนาวีมึงต้องโชว์เหนือหน่อยวะนาวี
อ้าว เฮ้ยเป็นอะไรกันอ่ะ
ฮะ
ต้องโชว์เหนือเลย
อ้าวเคลียร์แดกกันหมดเลยเหรอ
อยู่นาวีอ่ะ
แย่จริง
ต้องแบบโชว์เหนือหน่อยไอ้เหี้ย
อ๋อแบบยิงทีเดียว
เฮ้ย
4-5 ตัวรวดเหรอหรือว่าไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เวลาใครช้ามึงต้องเปิดไมค์ด่านะเว้ยต้องโชว์เหนือหน่อย
ไปสัตว์กูกลัว
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
คานาวีต้องโชว์ห้าว
กวยง่อย
อ้าวทีมชนะ
<laughs> จบแล้ว
ดูกูด้วย
จบแล้ว
ดูฮีโร่ด้วยครับ
ทันได้ยินไม่ทันได้ยินต้องกด
แน่นอนนะครับ
ไม่ทันได้ยิน
ต้องรอดูใครช้าๆนี่เอาเลย
โจคนเราเอาตัวรอดยอดคนเลยสัตว์
โอ้เกิดเป็นอุ้ยชั่ว
โอ้ลิฉีลิช่อ
เฮ้ยอยู่แถวนี้แม่งได้กลิ่นว่ะแซลมอนเนี่ย
เฮ้ยยาวมาแล้วจ้า
กลิ่นจากถุงปุ๋ยและไอ โอ่ง
นี่ไอ้ควาย
เหม็นว่ะ ไปดีกว่า
เถียงกูอีก
ไม่ล้างไงควาย
เหม็นตี
เฮ้ยไอหมากูมีแผนกูมีแผน
พี่ตีก็มาทำอะไรให้มึงวะ
ยังไงอะ
กูโดดขึ้นหลังมึงเลยมึงขี่กูขี่มึงไปไอสัตว์กูลองแล้วเมื่อกี้มึงทำได้
แล้วกูขึ้นไปยังไงเนี่ย
ถ้ามึงโดนยิงจะถุยได้แต่
มึงมาตรงกลางนี่ดิสิเฮีย
เดี๋ยวรอพวกนั้น
กลาง
นาวี
ดีนาย
เอาหน่อยดิ
ตัวเองก่อน
ยืนมึนเหรอ
บอกว่า
เฮ้ยเงียบไปแล้วว่ะไอเจอยู่ในห้องอยู่ป่ะเนี่ย
ว่าไงครับ
นาวีเอาหน่อยนาวีเอาหน่อยนาวีเอาหน่อย
อ๋อยังอยู่ยังอยู่
ไม่ได้เลยครับ
บอกหน่อยนาวีบอกหน่อย
ยิงแมว
ไอแคนวัดถามจริงดิครับ
เฮ้ยเฮีย โอ้ยวิ่งมาแม่งโดนส้นตีนแล้วน่ะ
ก็กระตุ้นใหญ่เลยทันที ต้องให้ด่าไอ้ฉัน
อันนี้เขาโขงบนเพลงเลย
เฮียแดดเลยกูยาวครับยาว ยาวเยอะครับผม
ถ้ามันเลยนะ
เปล่าแน่นอนเลยกูใส่ใจคนอื่นจะเป็นมึง
แสบหูไหม มันบอกแสบหูไหม อ้าวไอ้แบบ
อ้าวเอ้ยไอ้ เราเอาหน่อยนาวีเอาหน่อยนาวีเอาหน่อยมัน
เฮ้ ย
เอ้ย
ไอ้หน้าโอ้ยไม่ดูเดี๋ยว
โอ้
บอก
ว่า
ดู
ผู้หญิงเว้ยสัตว์
แสบอะไรวะ
เสือ บอกมึง
นายทำไมนายขี้กลัวจังเลย
มาเลย ด่าผู้ดีแต่ผู้ดี
ผมเป็นผมวิ่งบวกแล้วเนี่ย
ว้า
เดี๋ยวตานั่งวิ่งกลางมากูนะ
เฮ้ยไอ้น้องคูนี่คุ้นๆว่ะ
กูมันพวกน้องเด็กนี่หว่า
ก็อยู่นะไอ
ใช่วะ
พวกที่นั่นน่ะ
อ๋อ
เรียพูดหน่อย
ไอ้นั่นมันไอ้ยันหาไหมเหรอ
พวกอันนั้นน่ะพวกที่เจชอบอ่ะที่เจชอบมาก่อน
เฮ้ยมันยันหาไหมเหรอ
กบแฟนเรียกกบ
เอาเนี่ย
อะไรนะ
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วครับ
น้องไอ้มาเรียกน้องไอ้มาเรียก
น้องกบแฟนเรียก
น้องกบแฟนเรียกอะ
ที่อะไรวะ
ผมเห็นแล้ว
น้อง
เออ
อะไรนะ
กบเมียเรียก
กบบอกยุ่งอะไรวะจะเห็นแล้วยุ่ง
คุณไอซ์คุณไอซ์มา
กูคุยเทสครับกูปิดไมค์เกม
อะไรอ่ะ
คุณไอซ์มากบ
ผมเห็นแล้ว
กูฉลาดครับ
เหรอ
เมียมาเมียมา
เมียมาเมียมา
ทำเป็นเฮ้ามึงอ่ะ
ได้ข่าวว่าเนมาเท่าไหร่นะ
เมียมาเมียล่ะ
เนมา
เนมา 31
31ครับเนมา
เนมา
เนไม่มานี่
ดูดิ ดูโอ้โหเย็ดเด้ไปไหน
17 ครับ 17 17เนไม่มาเลยเฮีย
เก่งเกิน
สงสารเนมากนะ
ไปดูไอ้คลิปนั่นน่ะนะก็ไอ้เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ต่างกันตรงไหนอ่ะ
ต่างกันตรงไหนวะ
เกาหลีเหนือนี่เกาหลีเจ้า
แองชอบเอาสเต็ปกูมาใช้อีกแยะ แย่แย่
เกาหลีใต้นี่
เกาหลีใต้
เกาหลีนี่
เกาหลีนี่ เดี๋ยว
แม่งแย่แย่
ไอ้เหี้ยเจ้า
ส่งแขกครับ
สเต็
ไปดิ
ส่งแขก
ปแย่แบบไปแย่ใคร
นาวีส่งแขกหน่อย
แล้วผมจะเล่นอะไรอะนายเอามาเล่น
รักยมส่งแขกหน่อยเพื่อน
ส่งไงวะ
เอาเดี๋ยว
เอาไง
I believe I can fly.
เอาคนไหนอะ
กลางครับ
Let it go ไปเลยเฮียไอ้โพทองอ่ะ จัดหน่อยดิ
ใครว่าใครมือสอง
กูบอกว่ามันอยู่กลาง
ดีนะไม่อยู่ดีนะกูอยู่ ปลาไหล
ปลาไหลเหี้ยอะไรวะมึงต้องการอะไรจากสังคม
ไอ้ ติ๊งติ๊งอะไรวะเนี่ย
ปลาไหลเผือก
ที่เขาคุยกันอยู่มึงอย่าแหลมดิวะ
เดี๋ยวก็เหลืองกันไปใหญ่หรอกอ้าวเอลซ่าตายไหนอะไรเนี่ย
บอยมึงบ่นอะไรของมันเนี่ย
ตายไหนอ่ะก็ต้องตาย
พอนาลีไม่อยู่นี่ร่าเริงมากเลยบอยนี่ผิดปกติ
แน่นอนไอ้สัตว์
อ้าวบอย
แน่นอนโดนคุม
เอาอัดคลิปอยู่นะ
แน่นอนเลยแน่นอน
อัดคลิปอยู่อ้าว
ชิบหายเลยไว้บอก
คลิปหายแล้วไง
ไงล่ะใจถึงไอ้สัตว์
เร็วแล้ว
เราใส่ยังเหมือนที่ทานเราแน่เลยเว้ย
เล่นตัวควาย
เป็นตัวควาย
พูดได้ไม่อายปาก
ไอ้สัส
ทำอะไรนะที่ท่านบอก
พากูหลุดอีกเลย
เฮ้ยรู้ไหมกูกำลังเล่นตัวอะไรอยู่
เล่นตัวควายอยู่
มันเก้าอี้สองรอบแล้วไอ้เหี้ย
ควายทิ้ง
กูก็เล่นกูก็ปั๊มอยู่เนี่ยปั๊มตัวไหนวะ
ปากดี
อะไรครับเอลซ่าไปหลบเลยเดี๋ยวผมยิงเอง
ว่าเพลงดังมา
น่าไปคุยกับกิ๊ก
แน่
หน่อยหนึ่งวะ
แล้วเหี้ย
แน่แน่
น่าจะเพลงน่าจะดังกว่าหน่อย
เนี่ยเมียไม่อยู่
เอ็กบอ
ผมยิงเองครับ
เมียไม่อยู่
ยเอลซ่ายังไงเนี่ย
เดี๋ยวเชิญเฉย ผมยิงเอง
มอไปทั่วบอยนี่มันร้ายจริงๆเลยเนี่ย
เอลซ่าไง มันร้ายจริงๆเว้ยพ่อหนุ่มคนนี้
เร็วเร็ว
เกียนี่ก็กดเควิ่ง้ทั่ว
โอ ผมจะเป็นสุภาพบุรุษหน่อยจบเลย
เปิดรับสมัครแข่งขัน
เปลี่ยน
เด็กชายด้วยเหรอ
ต้องเปลี่ยนตัวเล่นและสัตว์อยู่ไม่ได้พวกมึง
เฮ้ยเหี้ยซีนาเธอร์ตามมาทำเหี้ยอะไรวะ
อ้าวพูดงี้เดี๋ยว ได้เคลียร์พิเชษหรอกเดี๋ยว
เป็นเหี้ยธนากรไอ้สัตว์
มันแข่งที่ไหนอะครับ
แข่งที่ร้านเกม
มึงก็พูดไปไอ้หน้าหวกเหล็กนอนตะไคร้
ใช่อะร้านเกมเหรอมันอาจจะแข่งที่บ้านก็ได้
สมพงษ์
พิเชษก็ว่าไป
สมพงษ์
เป็นเหี้ยพิสิทธิ์
สมพงษ์อย่าเสียงดังไอ้สมพงษ์
กลัวไปจริงๆอยากแข่งนะแต่กลัวไปไม่ได้
ไม่ใช่สมพงษ์ไงปาโมดปาโมด
ตาโม
เอาโมดปาโมดปาโมดเอาของ
ลุงเลิน
ไลฟ์แต่งวันนี้เลยไหมอะ
หน่อย
ปะโม
อะไรเฮ้ยบาสอะไร
ไอ้โมด
ปาโมเหรอ
บาสอะไร
ปาโมทำไมวะ
เอาโมดปาโมดเอาของให้หน่อย
ไอ้โต้พาร์ทอะไร
449
อะไรนะ
ออก
นี่ก็
449
ออกนี้เว้ย
60
โอ้ยอย่างฮาเลย
ออก ออกกระเท้าฟ้า
เรียกใครไม่ได้ปา
ออก
อะไร
โมดเล่น
มาเว้ย
609
ยังไงไอ้เครื่อง
449
กระเท้าฟ้า
อย่างกับมันเล่นเครื่อง5แล้วเพื่อนมันเล่นเครื่อง30ไอ้ตะโกน
หนึ่งอะไร
เร็วๆเร็วๆอย่าจบแล้ววินที่ 12แล้วไอ้เหี้ยต้องมีส่วนร่วมหน่อย
ไม่ใช่เว้ย เล่นห้องเดียว
เฮ้ยกูเข้ารอบหน้าเลยสัส
12 แล้ว
ไอ้นิก
ฮะ
ฮะ
น้องไอซ์บอกมีแหวนแล้วจะแต่ง
พี่เจพี่เด็กมีแหวนแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเสียงดังว่ะฟังไม่รู้เรื่อง ว่าไงนะ
กบบอกมีแหวนแล้วจะแต่งอ่ะน้องไอซ์บอก
อะไรนะ
อ๋อกดแต่งให้เป็นเหรอกบ
ไม่ได้ยินเลย
ไอสัตว์มึงก็พูดไป
ไม่ก็คุณไอซ์บอกให้บอกให้เรียกพี่อ่ะ
แต่งไงเดี๋ยวพี่อัดคลิปให้ก็ได้มา
อัดทำบ้าบอคอแตกเลย
อะไรนะดิจิโซดา
แต่งเป็นน้องไอซ์บอก
ว่าจะอัดคลิปไปแฉ
รอแต่ง
ไอ้นาลีขยมก่อน
มึงเก่งจริงมึงทำเลย
นาลีมันแต่งกับใครวะ
เฮ้ยวินสุดท้ายเต้ทำหลอย
เฮ้ยห้องไหน
ไอ้เร็วเร็วเร็วดิ
วินสุดท้ายทำหลอย
นาวีเนี่ยมัน
ห้องไหนวะ
เอาไม่ดา
โอ้มึงไม่ตามมาไวะไอ้เหี้ยเพื่อนเยอะแยะไอ้สัตว์มึงนี่มัน
ไอ้ฟาดไหนอะห้องไหนอะ
จบเลยไอ้เหี้ย
พี่บอกไว้น้องน้องอย่าลอยน้องอย่าลอย
ถึงกูที่หนึ่งกูสู้มันไม่
อ่ากูเข้ามาได้แล้วสัตว์อดเล่น ไอ้ได้เหี้ยเล่น
ไหนวะอ้าวนาลีมาแต่งกับใครวะมึงเหรอ
อ๋อเอาตัวนาลีมา
แต่งกับมึงเหรอไอ้บอย
ใช่ใช่
ไปละตัดคลิปละอัพไว้ให้อัพก่อน
อ้าวไอ้หน้าเหี้ยกูมาก็ไม่เล่น
มึงมาช้าว่ะไอ้สัตว์
ก็เข้าใจ
น่าสงสาร
พอละตัดคลิปก่อนตัดคลิปก่อน
คำว่าเพื่อน
อาชีพอะไรวะ
เดี๋ยวดูนี่ก่อนดู login วันนี้วันที่1 login ให้หมดเรียบร้อยแล้ว มีอะไรฝากถึงหมวยบ้าเตอร์
พ่อตายนิก
บอกว่าเอาเด็กฝรั่งมาฝากคนหนึ่งบอกเงี้ย
อ๋อเฮ้ยอัดอยู่นะเว้ยอัดอยู่นะเดี๋ยวแท็กไอ้ทีม
โอ้ เอา
อุ้ยไม่รู้ติดต่อพวก
พัตเตอร์ไปแล้วหนาว
ไอ้เหี้ยเตอไปไหนอะ
เอ้ย ก็รีบติดต่อมาแล้วกัน
แม่งหลอกถามนี่หว่า
แชร์เพลงใน Facebook ก็แต่ไม่ตอบแชทนี่มันยังไงเนี่ยเงา
คือยังไงเนี่ยบอกใช่ไหมคือยังไง
แล้วเนี่ย รู้สึกเศร้าวะเนี่ยโอ้ทักทุกวันทุก24 ชั่วโมงเลย วันนี้ก็อะไรนะต้องโปรโมทเดี๋ยวต้องขอขอบคุณเกมอะไรนะ
ผู้ใหญ่ใจดี
เกมผู้ใหญ่เกม X Shot นะครับ
ผู้ใหญ่ใจดี
พี่บ๊อบ
ที่เอาเกม อ่อนๆมา <laughs> ซิปอะไรมันเนี่ยเหงาจริงเลย
สารพัดสารพัด สารพัดเกม
ไอโต้จะได้เล่นวันไหนวะ
แล้วก็ขอบคุณ
เดี๋ยวก็ได้เล่นตอนนี้แหละ
เจ้าของห้องไอ้ปลาทูน่านะครับ
ปลาทูน่าพ่อปลาแซลม
ทูน่าควยเลย
<laughs> แซลมอน
อน
ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยพี่
ดีกูไม่บอกว่าอะไรเนี่ยเหงาเธอมึงอะไรของมึงเนี่ยเพื่อน
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับเขาแก่บ๊อบ
แล้วขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเลี้ยงขนมครก3 ถาดนะครับ
แอะข้าวโพดเยอะๆ
แล้วก็ผู้ร่วมรายการวันนี้ก็มีพิเชษกับอาภิสิทธิ์นะครับ2 อย่าง
เป็นเฮียธนากรนะครับ
ปาโมดไม่อยู่ปา
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เอง
โมดไม่อยู่
ละล้านด้วย
ปาโมดนะ
ขอบคุณปราโมทด้วยดิ
ขอบคุณปาโมดที่เอาชื่อ
ขอบคุณครับ
ผมพี่ปา
ปราโมท
ให้ล้อ
โมกับ FC ลุงเริงครับ
ที่มาออกของให้
FC เลย
เอาขอให้แล้วขอบคุณที่ห้องของ
เอาของให้ด้วย
FC ลุงเริง
ขอบคุณลุงทักยังไงตัด
ทักสิ
ทักอะไรวะทักอะไรวะ
ทักสิ
หนีไม่หลบอยู่ทางไม่ใช่
ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยไป
ไปละ
ผมต้องขอบคุณเฮีย
อยู่ไหนเลยสัตว์
ก็มาอัพคลิปให้ทุกวันไม่อัพนานหน่อยนึง
เผือก
ต้องบีบไฟล์อ่ะบีบนานอยู่ว่ามาอัพ
บีบอะไรมึงก็
ไอ้ลง YouTube แป๊บเดียว
กำไม่แน่นแล้ว
ไอ้เฮียเอาแรก
มึงกำสองมืออ่ะ
ครึ่งชั่วโมง20 นาทีก็เสร็จแล้วอัพแป๊บเดียว
มึงกำสองมืออ่ะกำไม่แน่นไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอัพเสร็จก็ไว้ให้ดูเหมือนทุกอันอ่ะ
แบบเปลี่ยนตัวแบบ
เช็คอินทุกวันแหละไปละ จุ๊บจุ๊บ